สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Dr.Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับยาลดไขมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยาลดไขมันเนี่ยจากที่ได้เกริ่นไปแล้วว่ากลุ่มที่ใช้บ่อยเนี่ยก็คือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า statin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาซิมวาสเตตินอะทอวาสเตตินโรซูวาสเตตินหรือพิทวาสเตตินก็จริงๆก็มีมากมาย กว่านี้นะครับ ชื่อการค้าก็มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ อย่างซิมวาสเตตินอาจจะมีชื่อการค้าเป็น10 ชื่อร้อยๆชื่อแล้วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของยากลุ่มนี้ก็พูดตั้งแต่ว่ากินแล้วเมื่อย กินแล้วมีกล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ คราวนี้จะมาพูดว่ายาลดไขมันตัวไหนนะครับ มี2ตัวที่ ห้าม รับประทานควบคู่กันนะครับ หมายความว่า ถ้าท่านทานยาลดไขมัน กลุ่มไหนนะครับ1กลุ่มนะครับ แล้วมีกินยาลดไขมันอีกตัวหนึ่งร่วมด้วยเนี่ย ให้หยุดซะนะครับ ห้ามทาน2ตัวนี้คู่กันเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าท่านจะมีความเสี่ยงในการเกิด ภาวะกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรงได้นะครับ ซึ่ง มักจะมีโอกาสเกิดกับผู้ป่วยที่ รับประทานยาจากหลายโรงพยาบาลนะครับ หรือว่า มีการรับประทานยาจาก ญาติพี่น้องครับ ตัวเองอาจจะมียาลดไขมันอยู่แล้ว แล้วเห็นว่า เอ๊ะคุณหมอบอกว่า LDL คอเลสเตอรอลยังไม่ดีเลยนะครับ ญาติพี่น้องเราเนี่ยมีรับประทานยาไขมันตัวนี้ด้วย นั้นเราเอามากินควบคู่กันนะครับ หรือว่า มียาไขมันที่ทานอยู่แล้ว แล้วกลัวว่าไขมันจะไม่ลงนะครับ ก็รับประทานยาจากร้านขายยาไปซื้อเองนะครับ โดยที่ คุณเภสัชกรที่อยู่ร้านขายยาเนี่ย ก็ไม่ได้แจ้งคุณเภสัชกรว่าเราจริงๆเราได้รับประทานยาไขมันอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอดีไปบอกร้านขายยาร้านขายยาก็จัดยาลดไขมันมาให้อีกตัวนึงนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเดิมที่กิน double dose กินโดสที่สูงขึ้น หรือได้ดันไปแจ็คพอตได้ยาตัวนี้ ซึ่ง ห้ามกินคู่กับยากลุ่ม statin เด็ดขาดนะครับ ก็จะมีโอกาสเกิดทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบหรือกล้ามเนื้อละลายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะที่รุนแรง อย่างที่หมอบอกว่ามันจะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเยอะจนเกิดกล้ามเนื้อละลาย ปัสสาวะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นเหมือนสีน้ำชาเข้มๆ หรือว่าในทางตำราหมอก็จะบอกว่าสีเหมือนน้ำล้างเนื้ออะไรเงี้ยนะครับ งั้นหมอก็เลยมาชี้แจงเลยแล้วกันว่ายาลดไขมันกลุ่มทั้งกลุ่มเลยนะครับของ สเตตินนะครับ ตัวที่เจอบ่อยๆก็คือซิมวาสเตตินนะครับ ห้ามทานคู่กับยาลดไขมันที่ชื่อว่าเจมไฟโบซิลนะครับ ซึ่งรีบไปเปิดซองยาตัวเองเลยนะครับ ถ้าใครรับประทานกลุ่ม statin ทั้งกลุ่มเลยนะครับ แล้วในซองยามีตัวยาที่เขียนว่า gemfibrozil นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายชื่อการค้านะครับ key ง่ายๆก็คือว่ายาลดไขมันตัวนี้มักจะมีขนาด 300 มิลลิกรัมหรือ 600 มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งเท่าที่หมอได้เคยเห็นเนี่ยไม่ค่อยมียาไขมัน ตัวอื่นนะครับที่ใช้ในโดสกินประมาณ 300 ถึง 600 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับ ฉะนั้นถ้าเห็นแล้วว่าเรามียากลุ่ม statin 1 ตัวนะครับร่วมกับยาที่ชื่อ gemfibrozil เนี่ยรีบหยุดเลยนะครับ แล้วก็รีบปรึกษาคุณหมอที่ดูแล โดยด่วนเลยนะครับ ว่าเรารับประทานยา 2 ตัวนี้ร่วมกันแล้วนะครับ ก็ต้องไปเช็ค ให้คุณหมอเช็คว่ามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไหมนะครับ มีค่า creatine kinase ที่สูงขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งสามารถตรวจได้จากในเลือดว่าจะมีความเสี่ยงต่อการกล้ามเนื้ออักเสบหรือเปล่านะครับ วันนี้หมอก็ เขียนชื่อยามาให้นะครับ ก็คือยาตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเขียนแบบคน low-tech นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ มันจะมียาหลายชนิดแต่ลงท้ายด้วยคำว่า statin นะครับ ห้ามรับประทานยากลุ่ม statin คู่กับยาที่ชื่อตัวข้างล่างนะครับ gemfibrozil มักจะมีขนาด 300 ถึง 600 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับ ถ้ากินตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ได้ทานร่วมกันเนี่ยมักจะไม่เป็นอะไรนะครับ รับประทานได้ตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญเนี่ย ทานยาไขมันหลายตัวนะครับ เปิดซองยาดูนิดนึงว่าได้ทาน 2 ตัวนี้ควบคู่กันหรือเปล่า เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็นยาที่ สั่งจ่ายกันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ร่วมกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทานซิมวาสเตตินอยู่นะครับ หรืออะทอวาสเตติน ยากลุ่ม statin เนี่ย แต่ไปรับประทานกับยาตัวอื่น อันนี้ที่เป็นยาไขมันไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถรับประทานคู่กันได้นะครับ ไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาที่ชื่อว่า ezetimibe นะครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็น fenofibrate อันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ มีแค่ กลุ่ม statin ร่วมกับยาที่ชื่อ gemfibrozil เท่านั้น ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อันนี้หมอก็อาจจะฝากไว้นะครับว่าดูซองยาที่ตัวเองรับประทานนิดนึงว่ามี ยา 2 ตัวนี้ร่วมกันหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังไงก็ตามก็ มา คอมเมนต์หรือมาอะไรคุยกันได้อีกทีนึงนะครับ ก็ฝาก ข้อควรระวังในการรับประทานยาไขมัน2 ตัว 2 ชนิดพร้อมกันนะครับ ว่า จะไม่มียาที่เป็นคู่กัดคู่ขัดแย้งกันนะครับ เป็นยาที่ทำปฏิกิริยากันนะครับ ขอบคุณครับ